สวัสดีครับวันนี้พบกับผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์เหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมจะมาวิพากษ์วิจารณ์ มวยไทยเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม หกสาม พร้อมชี้แนวทางมวยน่าลุ้นน่าเชียร์ และทีเด็ดจากผม สองตัวเน้นๆครับผม มวยที่ผมให้ไป แพ้บ้างชนะบ้างก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อมูลที่ผมมี และมองว่าดีกว่าก็แค่นั้นครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับผม แพ้ชนะขึ้นอยู่กับนักมวยสู้กันบนเวที ไม่มีใครรู้ตัวชนะก่อนชกหรอก ครับผมไปฟังมวยรักมวยชอบพร้อมรายละเอียดข้อมูลนักมวยกันเลยครับผม มวยรักมวยชอบ วันนี้ ผมชอบไปที่ บัลลังก์ทรัพย์สฉละชีพ ซันแบ็กบูมเด็กเซียน กำชัยพอหลักบุญ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า ไปฟังข้อมูลและเหตุผลกันเลยครับว่าทำไมผมถึงรักถึงชอบ ฟังไว้ ไม่เสียหายอะไร ฟังแล้วไม่เสียเปรียบใครแน่นอนครับผมเอาไปเป็นข้อมูลไว้สู้ศึกครับ ไปกันที่คู่ที่หนึ่งกันต่อเลยครับคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือ นายกเอท่าศาลาพบกับบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพ เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ไปดูที่ทางด้าน ฉลามเสือก่อนเลยครับฉลามเสือนายกเอท่าศาลาหรือ ฉลามขาวอบตสาโรจน์เด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร จากนครศรีธรรมราชเป็นน้องชายของเด่นพลังชัยทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องถนัดซ้ายเดินได้ ถอยเป็น ประเภท ตั้งรับมีดักเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายที่ออกได้ดีและรุนแรง วงในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งใช้ได้จุดขายของเขาก็คือวงในนี่แหละ แต่เป็นประเภทที่หัวจิตหัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่สามฟอร์มหลังของเขามี ชนะคะแนนมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยแพ้คะแนนสะเดาหวานสิทธาเทิด แพ้นก ชัยชนะเป๊ะมีนบุรี และก็ หายไปจากเวทีเมืองกรุงนานพอสมควร หายไปตั้งแต่เวทหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อย สิบหกปอนด์เพิ่งจะกลับมา หวังว่าจะมาโชว์ฟอร์มที่มวยรอบปูนเสือในครั้งนี้ ส่วนคู่ชก บัลลังก์ทรัพย์สสละชีพ หรือบัลลังก์ทรัพย์วงต้าศึกหรือโรงเรียนกีฬาขอนแก่น สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจากอุดรธานี ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอสละชีพ เป็นมวยฝีมือถนัดซ้าย ประเภทสมองมวยไอคิวมวยดี หมัดศอกคมและรุนแรง ประเภทตั้งรับจับทางเก่ง ฟอร์มหลังของเขามี ชนะน็อกยอดอินทนนท์หาลาวี ชนะน็อกบัวขาวเล็กลูกคลองตัน แพ้ยอดเปาเขียวอโยธยาไฟยิม คู่นี้ผมมองไปที่บัลลังก์ทรัพย์ เป็นมวยหน้าลุ้นหน้าเชียร์ มวยหน้ารอง แต่ผมไม่เน้นนะครับคู่นี้ คนหนึ่งก็ชกเมืองกรุงประจำแต่หยุดหายไปพักหนึ่งเพิ่งจะกลับมา ส่วนอีกคนก็ไม่ค่อยได้ชกในเมืองกรุง ไปต่อกันที่คู่ที่สองกันเลย คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนกัน คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างซันแบ็กบูมเด็กเซียน พบกับขาวสดศิษย์สารวัตรเสือ เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ไปดูกันที่ทางด้านซันแบ็กกันก่อนเลยครับซันแบ็กบูมเด็กเซียน หรือยอดพานุสิทธิ์ดาบไหม เด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นครราชสีมา เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ถนัดซ้าย หมัดศอกคม เข่าในมีล็อกรัดมัดตี มีขวางหน้าตี ตี แล้วฟันศอกสลับ ประเภทเดินได้ถอยเป็น เวลาเดินเข้าหา มีแข้งมีศอกนำที่ออกได้ดี เวลาตั้งรับ มีดักเตะ ซ้ายเน้นๆ เป็นอีกหนึ่งตัวในตัวเต็งของมวยรอบปูนเสือในครั้งนี้ ส่วนคู่ชก ขาวสดศิษย์สารวัตรเสือ หรือขาวสดอประเสริฐ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร จากศรีสะเกษเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ถนัดซ้าย หลักเหลี่ยมดี กระดูกการผ่านมวยดีพอสมควร แต่หยุดหายไปค่อนข้างนาน เพิ่งจะกลับมาหายใจไว้ที่ภูธร ฟอร์มหลังมี ชนะคะแนน น้องเอ พอพันธสิงห์ ชนะน็อกแจ็คสยาม ศักดิ์ศรีทอง คู่นี้ผมมองไปที่ซันแบ็กบูมเด็กเซียน เหตุผล เพราะว่าซันแบ็กมีรายการชกอยู่สม่ำเสมอกว่า ส่วนตรงข้ามหยุดหายไปนาน เพิ่งกลับมา หายใจไว้ที่แถวแถวภูธร ผมมองว่าร่างกายคงไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ และที่สำคัญมาชกกลางวันด้วย ผมมองว่าสภาพร่างกายร่างกายต้องมีปัญหาไม่มากก็น้อย ส่วนซันแบ็กเคยมาหายใจไว้ที่ช่องเจ็ดสีแล้ว ถึงฟอร์มไม่ค่อยดี แต่ก็น่าจะชินเวทีมากกว่า คู่นี้ ผมมองไปที่ซันแบ็กบูมเด็กเซียน เป็นทีเด็ด ห้าดาวจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ ไปต่อกันที่คู่ที่สามกันเลย คู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่าง กำไซพอหลักบุญ พบกับ เพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปาง เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ไปดูกันที่ทางด้านกำชัยกันก่อนเลยกำชัยพอหลักบุญ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยไฟเตอร์บูดุดันอาวุธครบเครื่อง หนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดี ประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบผู้ชม แพ้ชนะไม่รู้แต่สู้สุดใจ ประเภทเดินติดตัวตลอด เดินเตะเดินต่อยฟันศอก อาวุธหนักแรงหมัดศอกคมเข่าในมีล็อกรัดมัดตี ขวางหน้าตี แต่ทรงมวยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียว บูบ้าดีเดือด ส่วนคู่ชก เพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปาง สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร เป็นมวยครบเครื่อง ถนัดตั้งรับ มีดักเตะดักต่อยฟันศอกที่ออกได้ดีและรุนแรง ส่วนเกมเดินมีโยนเข่าลอยและกระโดดเตะเหินเวหาที่ออกได้ดี แต่จะเป็นมวยประเภท ที่ชอบตั้งรับมากกว่า ถ้าเดินก็จะเข้ามวยแบบหลวมๆทันที คู่นี้ผมมองไปที่ กำชัยพอหลักบุญ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผม <laughs> นะครับผมชอบมวยสไตล์นี้ ผมคิดว่า บทเบียดเสียดสี แลกกันทีต่อทีแล้ว หัวจิตหัวใจและความหนักแรง ของอาวุธเราดีกว่า และที่สำคัญผมมองว่าวันนั้นที่เพชรภาคภูมิชกกับเพชรดำ ผมมองว่าอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขนาดได้เปรียบรูปร่างตั้งเยอะ ท้ายๆยังออกอาการแผ่ว มาวันนี้มาเจอมวยบทบี้หนักๆอย่างกำชัยเข้าไป ผมมองว่าท้ายๆ เพชรภาคภูมิมีโอกาสยุบสูง แต่นี่เป็นเพียงความคิดของผมนะครับ คิดถูกหรือคิดผิดผมไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมชอบมวยตัวนี้มากครับ กำชัยพ่อหลักบุญแพ้ชนะไม่รู้แต่สู้เกินร้อยครับผม คู่นี้สนุกเร้าใจ คนเชียร์แน่นอนครับผม ต้นๆทำใจคู่ชกอาจจะเตะและวนหนีได้ แต่ปลายๆบทเบียดเสียดสีไปแล้วผมมองว่ากำชัยดีกว่าครับผม จัดไปครับกำชัยทีเด็ดห้าดาวจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ ไปกันที่คู่ที่สี่กันต่อเลยครับ คู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่าง อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า พบกับเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปด เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์โดย อี ที ต่อให้หนึ่งปอนด์ ไปดูที่ทางด้าน อี ที กันก่อนเลย อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นล็อกลัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่ง มีแข้งมีหมัดศอกเสริมที่ออกได้ดี และยังมีเข่าลอยสองชั้นที่น่ากลัว ตรงข้ามเผลอเมื่อไหร่เขาจัดให้ทันที หัวจิตหัวใจดี วงนอกมีดักเตะที่ออกได้ดีและรุนแรง ส่วนคู่ชกเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปด เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหมัดศอกคมประเภทซื้อแปะเรียกอาจารย์ ถนัดตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยฟันศอก ออกได้รวดเร็วหลักเหลี่ยมเชิงแพรวๆคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งเป็นฝ่าย อี ที ที่เอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งวันนี้มาแก้มือกันใหม่โดยมีการต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ผมยังมองว่า อี ที ดีกว่า ครับคู่นี้ผมว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับ ประเภทงูเหลือมกับเชือกกล้วยครับมวยแพ้ทางกันครับคู่นี้จัดไปครับ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าทีเด็ดห้าดาวจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ สรุปวันนี้ ทีเด็ดห้าดาวจากผมสามตัวเน้นๆ หนึ่ง อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า สองกำชัย พอหลักบุญ สามซันแบ็กบูมเด็กเซียน จัดไปครับอย่าตกใจสามตัวเอาให้พอครับคิดมากหัวล้านเปล่าๆครับ ส่วนของแถมอีกหนึ่งตัว มวยน่าลุ้นน่าเชียร์น่าลอง คือบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพ แต่คู่นี้ผมไม่เน้นนะครับผมเน้นสามตัวครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ วันชกอย่าลืมดูน้ำหนักประกอบด้วยนะครับเผื่อมามีน้ำหนักมีปัญหาลดนานอะไรครับ มวยที่ผมให้ไปแพ้ได้ชนะได้ แต่ไม่เสียเปรียบใครแน่นอนครับแพ้ชนะผมไม่รู้ขึ้นอยู่กับนักมวยสู้กันบนเวทีครับเข้าตัวถูกอย่าลืมแต่งตัวบางกินกันด้วยนะครับผม